它这个笔怎么没？就是说你这样划了
หนังที่ดีที่สุดสำหรับเขา
อ่า
一点
ย้อมผมแล้วสีผมเลอะ
上去，
อ๋อ
ก็คือเขาเอาปากกามาทดแทนเลย
对。
อ่า
ปากกาฉะนั้นเขาก็เลยสบายใจได้ว่าหนังนี้ทำความสะอาดง่ายโอ้ไอตรงนี้มันก็เป็นลูกกลมๆหมุนนะเอ้ยสบายนะ
อ่า เอา สบายขึ้นไหมคะ เป็น
แล้วก็ตรงตูดบางคนชอบเมื่อยตูดเขาก็เลยทำสั่นไง
细哦，对呀，细分呐。
อื ม
นี่ก็ทีเดียว
อืม โอเค
อืม
อ่างก็รูปแบบใหม่นะคะ
来看我们
อืม
นี่อ่างอ่างใหม่ใหญ่แล้วก็กว้าง
อ่างใหญ่ไหม อืมอืม
放得舒服吗？
舒服舒服
อันนี้คือจากเตียงนั่ง แล้วพอปรับนอนก็จะกลายเป็นเตียงนอนนอนแล้วเป็นนอนแบบนอนราบเห็นไหม
อ๋อ
นี่ พอเป็นนอนราบมันก็จะนอนสบาย เธอเห็นปะ เบาะสูงขึ้น
อืม มันยกขึ้นด้วยโอเคเดี๋ยวเราลองกดลงให้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นนั่งสระ
อืม
แบบถ้าสระนานก็นอน ประหยัดพื้นที่ด้วยไง
อ๋ออันนี้ก็นวดได้ไหม
นวดได้ด้วยค่ะ นวดสามส่วน
นั่ง
ค่ะ
อ๋อเขาเป็นเอ้ยเหมือนที่ไอ้นี่อ่ะที่ก้นอ่ะ
เป็นนั่งก่อน โอเค
เฮ้ยไอ้นี่ก็รับแขนนะ
ใช่ เออนอนสบายเลย
อืม
หัวอ่างกว้างค่ะ นะคะ เขาจะแบบเป็นอ่างเซรามิกเทลงนิดนึง
อืมแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะ
แล้วก็มี water floor
เฮ้ยอันนี้ดี
อ่ะ แล้วก็แบบนี้ โอเค ปรับ ก็ค่อยๆลง ก็จะกลายเป็นเตียงนั่งสระได้
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อ่า
อืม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 
อ่า ใครชอบนั่งสระนอนสระตัวเดียวไม่ต้องซื้อเตียงหลายตัว
แต่ถ้าอ่านอย่างนี้ได้ไหมอ่านก็จะเหมือนจูเลียสอ่ะอืม
ได้ อ่างตอนนี้อ่างเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ตอนนี้เกาหลีนิยมใช้แบบนี้เป็นอ่างที่แบบเทลง
อืม
จะได้สปาผมง่ายๆ
เฮ้ยอันนี้ดี
ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ
这个也要อืมอันนี้ก็คล้ายๆกัน
กดวันทัดนะคะ กดวันทัดแล้วเตียงก็จะขึ้นมา
เฮ้ยเหมือนกันเลยโอเคอ๋อส่งผู้เยี่ยโอเคอ๋อแต่อันนี้ก็น่าจะสบายเหมือนกัน
它这个笔怎么没水？
มันเช็ดง่าย
อ๋อ เช็ด
Thank you.
可以吗？你看一下，你看一下真的吗？
เช็ดง่ายค่ะ
哦，慢慢慢慢，你就多擦一擦，
อ๋อเช็ดเช็ด
它就会
โอ
ได้
慢慢没有了。对，
้
อ๋อ
你看，
นี่หมึกปากกานี่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นหนังเตียง
จุ้ยเกาตวนเดอะผีมา
对，
อ่า
เรียกว่าจุ้ยเกาตวน
这个这个是我们现在有的最好的多了。对，
อ่า
อืมอันนี้คือหนังที่ดีที่สุดสำหรับ
这个就是说你这样划了
อ่
เขา
一点，
า
สมมติว่าเลอะโดนปากกาอย่าง
然后你就
ค่ะ
เงี้ย
这样，
แล้วก็รีบเช็ดเนาะ อ่าแล้วก็เช็ด
นี่ถู
อ่า เช็ดเช็ดถูถู
嗯，这样，
อ่า ออกแล้ว อ่า ก็คือหมึกไม่ซึม
อืม
หมึกไม่ซึม ทำให้เช็ดทำความสะอาดง่าย นี่เราก็มีแบบอะไรเช็ดเช็ดก็
然后再用。
อืม
คือเช็ดออก